สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะลิเวอร์พูลกันครับ ลิเวอร์พูลมีข่าวโยงนาธานคอลลินเซนเตอร์แบ็กลิเวอร์พูลคาดว่าจะเดินหน้าคว้าตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กของคริสตัลพาเลซแต่แชมป์เก่าก็ยังมีข่าวโยงนาธานคอลลินส์ของเบรนท์ฟอร์ดด้วย เกฮีได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับพาเลซในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลกับเชลซีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมีโอกาสสูงที่เขาจะย้ายทีมก่อนตลาดซื้อขายจะปิดลง ลิเวอร์พูลเป็นเป้าหมายที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดของเขา และกำลังเจรจากันอยู่เกี่ยวกับข้อตกลงที่อาจมีมูลค่าราว สามสิบห้า ล้านปอนด์ หลังจากเซ็นสัญญากับโจวานนี่ เลโอนี นักเตะดาวรุ่งของปาม่าไปแล้ว จึงไม่มีความเร่งด่วนในการดึงเซนเตอร์แบ็กอีกคน แต่ดูเหมือนว่าหงส์แดงจะมีผู้เล่นหลายคนที่เป็นตัวเลือก ไมค์คีแกนของเดอะเมลรายงานว่ามีคอลลินส์กองหลังของเบรนท์ฟอร์ดและทีมชาติไอร์แลนด์อยู่ด้วย โดยลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนม This is Anfield รายงาน ใจฟูมาก หลังจบเกม เฟเดริโก เคียซาตรงไปกอดกับอมิตปานู หมอประจำทีม และลีริชาร์ดสัน นักจิตวิทยาของสโมสรลิเวอร์พูล การปรับตัวของเคียซ่าไม่เคยง่าย เขาต้องเข้าโปรแกรมฟิตเนสส่วนตัวที่ไม่ตรงกับตารางซ้อมของทีม ประตูของเขาจึงไม่เป็นเพราะความพยายามของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นผลงานของทีมงานเบื้องหลังอย่างปานูและริชาร์ดสัน ที่ทุ่มเททั้งแรงกายและใจ เพื่อให้นักเตะคนหนึ่งผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ประตูนี้คือรางวัลตอบแทนการทำงานหนักของผม ปีที่แล้วผมมาในสภาพที่ยากลำบาก ไม่ได้ซ้อมกับยูเว่เลย แล้วต้องเจอกับจังหวะฟุตบอลที่ต่างออกไป ผมไม่รู้ว่าทำไมจึงตัดสินใจแบบนั้น แต่การที่ไม่ได้ซ้อมเป็นเดือนทำให้ผมได้เปรียบในเส้นทางที่แอนฟิลด์ This is Anfield รายงาน ปีนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย คือความท้าทาย อลิสันเบเกอร์ นายทวารของหงส์แดงลิเวอร์พูล ยอมรับว่าความท้าทายของทีมในปีนี้ คือการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ชื่นชมนักเตะใหม่ที่สามารถทำผลงานได้ตามมาตรฐานของหงส์แดงทุกคน ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในฤดูกาลนี้ ด้วยการเสียผู้เล่นอย่างลุยส์ ดีอาซ ดาร์วิน นูนเยส หรือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ออกจากทีมไป แม้ว่าจะได้ผู้เล่นใหม่อย่างเยเรมี่ ฟิมปอง ฟลอเรียน รีส มิลอส เคอร์เคส หรืออูโก เอกิติเก้เข้ามาเติม อลิสันบอกว่า มันค่อนข้างยากนะ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงความเปลี่ยนแปลงในทีมของเราที่มันค่อนข้างเยอะทีเดียว ทุกคนพูดแต่ว่าทีมของเรากำลังจะดีขึ้นกับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามา แต่ไม่คิดถึงความท้าทายที่ต้องเจอ มันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่มากๆ ฤดูกาลที่แล้ว เรามีความท้าทายในการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม แต่ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆอยู่ ฉะนั้นทุกคนรู้จักกันดี แค่เล่นในแนวทางเดิม ซึ่งอาร์เนอร์ฉลาดในวิธีที่เขาทำแบบนั้น และนำเอาสิ่งใหม่มาเติมเข้ามาทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น แต่การมีผู้เล่นเข้ามาใหม่และเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง หรืออย่างเกมแรกเราไม่มีไรอันกราเฟนแบชที่เป็นผู้เล่นที่สำคัญของเราคนหนึ่ง แต่ทุกคนก็ยังทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อ การที่นักเตะใหม่ๆ อย่างเยเรมี่ ฟริมปอง ฟลอเรียน วีส หรืออูโก เอกิติเก้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครั้งแรก พวกเขาจะต้องเจอกับความแข็งแกร่งทางร่างกายที่แตกต่างออกไป รวมถึงความเข้มข้นด้วย แต่พวกเขาก็ทำได้ดี แน่นอนว่าพวกเราก็มีส่วน แต่พวกเขาก็ทำให้เห็นว่าคุณภาพอยู่ในระดับมาตรฐานของลิเวอร์พูลเช่นกัน มาร์เกฮีถูกถ่ายภาพขณะไม่สนใจโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ขณะที่การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลยังคงดำเนินอยู่ มาร์เกฮีดูเหมือนจะเพิกเฉยต่อโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซอาสเตอร์หลังทีมของเขาเสมอกับเชลซีแบบไร้สกอร์ โดยกล้องจับภาพความตึงเครียดนี้คาดว่าลิเวอร์พูลกำลังเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีข้อเสนอ สามสิบ ล้านปอนด์บวกด้วยโบนัส ห้า ล้านปอนด์ซึ่งต่ำกว่าที่พาเลซประเมินไว้ แต่เกฮีก็ได้รับการเลือกเป็นตัวจริงในเกมกับเชลซีในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และได้ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีในเกมเสมอกันแบบ ศูนย์ศูนย์ หลังจากเสียงนกหวีดหมดเวลา กัปตันทีมพาเลซก็เดินปรบมือให้กับแฟนบอล และขณะที่เขากำลังเดินกลับเข้าไปในอุโมงค์ กลาสเนอร์ก็เรียกเกฮีเข้ามา แต่ก็ถูกเมินเฉย ผู้จัดการทีมพาเลซยืนมองดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเดินจากไป เวย์น รูนีย์ออกมาเตือนลิเวอร์พูลหลังอเล็กซานเดอร์ อีซักแสดงพฤติกรรมงัดข้อนิวคาสเซิลจนแฟนบอลสาปส่ง ชี้หงส์แดงต้องคิดให้รอบคอบว่านี่คือนักเตะที่เหมาะสมจริงหรือไม่ ก่อนทุ่มเงินคว้าตัวร่วมทีม เวย์น รูนีย์ตั้งคำถามว่าลิเวอร์พูลสมควรซื้ออเล็กซานเดอร์ อีซักจริงหรือเปล่า เมื่อพิจารณาถึงพฤติกรรมของเจ้าตัวในช่วงนี้ และตำหนิอีซักว่าทำไม่ถูกต้องที่แสดงพฤติกรรมแบบนี้กับนิวคาสเซิล เวย์น รูนีย์อดีตยอดกองหน้าชาวอังกฤษตั้งคำถามว่าลิเวอร์พูลควรจะดึงอเล็กซานเดอร์ อีซักไปร่วมทีมจริงหรือไม่ หลังจากอีซักแสดงท่าทีพร้อมทิ้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบไร้เยื่อใย อีซักเคยเป็นขวัญใจของสาวกสาลิกาดง จากการโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยม แต่ช่วงซัมเมอร์นี้เขาแสดงท่าทีอยากย้ายออกจากลิเวอร์พูลแบบชัดเจน จนทำหลายเรื่องที่ไม่ถูกใจแฟนบอลนิวคาสเซิลซึ่งนั่นก็ทำให้ตอนนี้แฟนบอลนิวคาสเซิลสาปส่งดาวเตะทีมชาติสวีเดนอย่างหนัก เวย์น รูนีย์แสดงความคิดเห็นว่า การที่เขาปฏิเสธที่จะมาซ้อมคือสิ่งที่จะทำให้เขากลับมาสู่ทีมได้ยากมากๆ มันมีเรื่องของความไว้วางใจกันและเขากำลังเดินไปในทิศทางที่ผิดๆ บางทีเขาอาจจะได้รับคำแนะนำแบบผิดๆก็ได้ มันยังมีประเด็นของทีมที่พยายามจะเซ็นสัญญากับเขาด้วย ซึ่งกรณีนี้มันดูเหมือนจะเป็นลิเวอร์พูล ผมหมายถึงทีมที่อยากได้เขาต้องกังขาว่านี่คือนักเตะแบบที่คุณอยากได้จริง ๆ งั้นเหรอ คนที่พร้อมทิ้งเพื่อนร่วมทีมและสโมสรใหญ่แบบนี้ง่าย ๆ นี่เหรอ แน่นอนว่าการย้ายทีมแบบนี้ถือเป็นโอกาสทองที่หาได้ไม่ง่ายจริง ๆ แต่มันควรจะต้องทำในแบบที่เหมาะสมถึงจะถูก วิธีการย้ายทีมมันมีทั้งแบบที่ถูกต้องและแบบที่ผิด ผมเองก็เคยอยู่ในจุดนั้นมาแล้ว ตอนที่ผมแจ้งเรื่องอยากย้ายทีมสมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ